สวัสดีค่ะวันนี้พ่อของดิมนะคะ ในช่องดิมถนัดกินค่ะ วันนี้นะคะน้องดิมก็จะมากินยำหมูยอใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็หมูยอทอดค่ะ นี่ แล้วก็มีแตงกวานะคะ
อันนี้นะครับดูใกล้ๆนะครับผมนี่หมูยอ สวัสดี FC น้องดรีมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เรา กินอะไร
ยำหมูยอใส่น้ำปลาร้า น่ากินมากๆ นี่ดูหมูยอ
ชิ้นใหญ่ๆ
เต็มคำ
เต็มคำนะครับผม เอาโซโล่เลย
แตงกวา
เหมียวไป ทุกงานเลยนะเหมียว
ไม่เบื่อเลย เต็มปาก ไม่ก็เหนียวทุกงานเลย จะทำแม่ หนูอะ เอาไว้
อืม
หนูจะเอาอะไรล่ะไป มาทุกงาน อันนี้อร่อย ดูข้างในไหม
อืม
เยิ้มเลย อะไรก็ไม่รู้
เป็นหมูยอแท่งนะครับผม หมูยอแท่ง หนูเนื้อ
อร่อยมาก
เนื้อแน่นๆ เอาช้อนน้องดีมาเดี๋ยวพ่อเอาช้อนใหม่ กินเลยกินไป
หยุดจ้า
นี่ครับ อร่อยอร่อยอร่อยนะครับผมจวดจวด
น้ำมันแซ่บ แซ่บคัก พี่น้อง
วันนี้สองคนพ่อลูกนะครับผมจวดจวด ไข่ม้าเยี่ยว
ไก่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า <laughs> เยอะยั่วนะครับ อุ๊ยช้อนงอเลย
เหมียวเหมียว กินเลยจะอ่อย
โดนตีไม่เข็ด โดนตีไม่เข็ด เอาไป
คนเดียวด้วย ไม่แบ่งลูกเลยอ่ะ
กินได้ เนี่ยกินมะเขือเทศอ่ะ
ไม่ชอบกินมะเขือเทศนะ
เชนลองกินดูมะเขือเทศ
ถ้าหนูกินไม่ได้อะ
อ่ะให้ไปเลย แต่
เปรี้ยว
มะเขือเทศนี่มีประโยชน์คือว่าจะทำให้ผิวเราอ่ะ
ขาวเหรอ
ขาวผ่องมีน้ำมีนวล
ไม่เอาเปรี้ยว กินมะเขือลูกเล็กๆได้อ่ะที่มันอยู่ในส้มตำ
เฮ้ย เหมียวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้
ไม่ได้แล้วเหมียว
ว ไปจังเลยกินไม่แบ่งใครเลย
เอา นี่ให้เหมียวนะเนี่ยชิ้นเริ่มเลยอ่ะเหมียว
นะ
เหมียว
ไม่รู้อีก เอาลูกมาอีกแล้ว
มาอีกมาอีก
อย่างไง
ทั้งคนทั้งแมวเลยคราวนี้ เอา
กินแตงกวาลดน้ำหนักก่อน อร่อย น้องเหมียว แตงกวาอร่อยละ น้องรีบเริ่มอิ่มละ
อันนี้มัน
มะเขือเทศหวาน
รีบกินเดี๋ยวเหมียวย่าง
อิ่มแล้ว โรยออก หนังมันแซ่บ
อืม
หนังมันแซ่บ
อืม
แย่งลูกกินอีกแล้ว แย่งลูกกิน จบคลิป สำหรับวันนี้ค่ะน้องดีมค่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาไหนบอกอิ่มแล้ว
ของข้าวมันก็ต้องจบด้วยของหวานถือว่า
อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เม็ดขนุนเหรอ นี่นะครับผม เม็ดขนุน โยโย่จ้า น้องดีมากิน รอพออีกอ่ะ กินนะหน่อย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย อันนี้คือเม็ดขนุนนะครับผม เม็ดขนุนทำเองนะ ขาย เนื้อแน่นๆเลย แล้วพบกันคลิปหน้าแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องดีมถนัดกินทีวีด้วยนะครับผม สวัสดีครับ